สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ควายไทยไล่ทุ่งครับก็ยังอยู่กับบ้านตาเราคือเก่าครับมาเบิ่งพ่อพันธุ์ดังเราครับพี่น้องบัดนี้พี่เราแยกกันไว้เด้ครับนี่ พ่อพันธุ์ประจำคอกเรานี่ละเราบ่ให้อยู่ใกล้กันมันมีควายผู้มันสิแล่นต่ำกันพะนะพี่น้องเราว่า อย่าครับเราขังไว้เดียวๆเลย ใกล้ที่ผสมได้แล้วละ2 ปีกว่าๆแล้วเราว่าเริ่มผสมของเจ้าของในลูกตัวนึงแล้วเด้ ลักผสมได้เหิมบูเป็นบ่อตา
เออ
โอ้นี่ครับมาพ่อกับตาเราคือเกาตาเนี่ยน้ำซื้อท่านผู้ชมรู้จักไหมนะครับสวัสดีครับ
ครับผมนายอดิศรคงศิลานะครับเด้อซื้อกิ่ง
ครับ
แต่ถ้าซื้อในน้ำคนที่หูจักหลายก็คือช่างสายเจาะน้ำบาดาล
ครับ
บ้านนาหนองทุ่ม
ตำบลนาหนองทุ่ม
ตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับเบิ้งคลิปแรกในฟาร์มไปแล้ววันนี้มาเบิ้งพ่อพันธุ์หลักมันบ่ตา
พ่อพันธุ์หลักแต่
พ่อพันธุ์นี่ครับเจียวมาพัฒนาในคอก
บ่ได้เอาไปเลี้ยงจากเตี้ยดอกมิตรขังไว้อย่างนี้
จี โอ้ขังไว้เลย
เต้าหู้
โอ้นี่ครับนอนเจียกขี้ตมจริงๆล่ะ
บ่ได้อาบน้ำ
ครับเพิ่นเป็นเล่าทั้งใดครับนี่
นี่ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรเลย
ครับ
อายุหลายบันไดครับตอนนี้
2 ปีกว่ายี่เข่า3แล้ว
โอ้ผสมได้เบิดเอาด้วยสันครับตอนนี้
ผสมได้20 กว่าตัวแล้วลูกมัน
โอ้เกษตรกรเอามาแล้วเตี๋ย
เอามาเสียมเปิ้ลหลายแล้ว
ปาด แสดงว่าผสมมาได้2 ปีคุณว่าสันตา
โอ้ยมันนำอย่างเดียว
ลูกเต้าออกมาเป็นไงล่ะครับผล
แต่ของเจ้าของอะไรตัวเดียว
เตี๋ย
หมูนั่นก็คือของชาวบ้านเพิ่นเอามาทับน้ำนะครับ
ครับ ลูกสร้างอุดรแม่เพิ่นนี่สูงบันไดตา
โอ้นี่ควายอันผู้เฒ่า ผม
บ่รู้จักเลย
บ่ฮู้แต่ว่าควายผู้เฒ่าเราว่าเอา เขาเอาหมอมาว่าเขาว่าเอาสร้างอุดรมาใส่ให้
ครับ
ก็เลยช่วงควายถือก็เลย
ครับก็
เอากันนะ
คืออยู่ได้ล่ะครับหน้าตาก็สงไปทั้งทางอุดรอยู่พุ่นน่ะเบิ่งดูเพิ่งตาแต้มแก้มจ้ำดีบ่พี่น้อง
แต้มจ้ำ
ถ่ายกันอยู่ในคอกบ่ต้องล่างเด้พี่น้องนี่ แบบ
ต้องล่างบ่ต้อง
ครับแบบจับจูดเลยเป็นบ่ตา
จับจูดเลยบ่ต้องมา
พระเอกนี่ต้องอยู่เดียวๆ
บ่ต้องมาอารัมพบทใดนำเลย
ครับตอนนี้เพิ่นสูงหลายบันไดครับเนี่ย
ผมไป160เลยหรือ
160 กว่าแล้วควาย3 ปีต้องใหญ่ไปเรื่อยเด้
ค่อยซ้ำ โอ้ใหญ่
ควายธรรมชาติเด้พี่น้องเราบ่มีน้ำเชี่ยเรากินหัวอาหารบ่ได้ครับต้องทรงนี่ล่ะแม่นบ่ตา
ค่อย ครับนี่แหละหัวอาหาร
โอ้นี่หอยกินหำกินนี่อยู่
เนี่ยอันเพิ่นนี่ได้กินเนี่ยอยู่พวกมันบ่ได้
โอ้เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์
แต่นอกก็บ่เขาเอิ้นนอกติเนี่ยฮะ บ่ทันขึ้นเด้น่ะ
ที่ สันคอ
สันคอติ
โอ้คอเพิ่นหัวล่ะ
คอเพิ่นก็บ่ทันขึ้นโตดอย่างน้อยเนี่ย
คอโตนเด้ที่เป็นอ่องเด้แม่นบ่
นี่บ่ทันโตดเด้น่ะ
ถือว่าเป็นควายน้อยอยู่เนาะ2 ปีกว่าสิเข้า3
ค่อย
ปี
2 ปีกว่า
แต่ว่าผสมได้แล้ว
ผสม
เกษตรกรมาผสมเอาน้ำเพิ่นเทละเท่าไหร่ครับ
เอาพันเดียว
1,000 ผสมจนติดเลยแม่นบ่
เอาจะติดเลย
แต่ว่าทับสดส่วนมากบ่มีปัญหาหรอกเนาะ
<laughs> แต่ผมคือผมว่าผมบ่มีรถทุกข์ให้เพิ่นนะครับเพิ่นอยากทับกับเพิ่นก็เอามาเอง
ครับ โอ้บ้านนาหนองทุ่มเพิ่นก็เลี้ยงกันหลายอยู่แล้วเนาะควายแม่นบ่
ครับ เพิ่นก็เอามาเพิ่น
เบิ่งอ่องรู้คุณน่ะพี่น้องเห็นบ่หน้าตาแบบบ่ได้ล้างเด้เนี่ยสีผิวดำๆเนี่ย
หน้าตาสั่ง บ่ล่างแล้ว
โอ
เอาคักๆเลยเลย
้ ทับสดอย่างเดียวเด้
ทับสดอย่างเดียว
น้ำเชี่ยจะหาเด้อพี่น้องนี่ครับเบิ่งเอา
ทับบ่ติดเอามาทับให้จนติด
แล้ว ครับ ถูกมารถมันก็ใส่รถมาเลย
นอกจาก ควายเจ้าของมันเด้อ
ครับ
พิจารณาเอา
นี่พี่น้องเบิ่ง
ยืนมาด้วยถ้าบ่เคยไปยืนไปโชว์ไป
บ่ได้โชว์จากเที่ยแม่บ่ได้เบิ่งรายการ
บ่ได้โชว์จากเทียดอกเธอน่ะ อยู่แต่ในคอกนี่ล้น
อยู่ในคอกนี่ละโชว์กันในคอกนี่ละพี่น้อง
โชว์ <laughs>
ผมก็บ่เข้าไปคือกันแล้วเราบ่ได้ผูกไว้แบบพุ่นน่ะเบิ่งเอาลูกเบิ่งสิละ
พูดล่ะตาแต้ม
โอ้เบิ่งหน้าตา
แต่หูในอันพวกในห้อยเขามาทุกไปทับควายตัวนี้ ขนาดบ่แม่นเจ้าของเขาฮู้เนาะท่านเขา
ครับ มันเป็นน้ำเราก่อเพิ่นเด้ เราสร้างอุดรเนาะ
จูง จูงขึ้นรถก็ก้อยๆกันโอ้ขนาดผมบ่แม่นเจ้าของเขาเลยซั่น้
โอ อันนี้หมาอยู่น้ำเจ้าเลยบ่ครับตัวแรกนี่
แรกซื้อมาจากตลาดนัดละ
โอ้เนี่ย
ช่วงควายหลงนี่ละ
โอ้
นี่
ก็เลยไปพ่อเลย
โอ้ยมักเลยเหรอเนาะ
ไปถือแค่ตากัน
ถึงตาตากันก็มาเขาคอก
แต่ว่าลูกในคอกก็ได้ข่าวว่ามีคนมาจองแล้วว่าแม่นของเจ้า
จ <laughs> องแล้วอยากว่าควายลูกตัวนี้ละ
โอ้ ครับเพิ่นมันเด่นด้านใดครับเพิ่นก็จองไว้สิ
โอ้มันเด่นด้านสูง
โอ้ด้านสูง
ท้ายงาม
ครับ
บ่แม่นท้ายแหลมๆแบบนี้มันท้าย้
โอ ท้ายกลมบางน้าวตัดเลย
ลง งามโกโร
เราได้ตัวผู้บัดนั้นยังมีคนมาจองแล้วแม่พี่น้อง
ได้ แฮงคิดยากอยู่ว่าได้ตัวผู้โอ้ยคือมาออกตัวผู้ออกตัวผู้ก็เพราะอย่างนั้นมาเบิ่งให้คอยจองเด้อเพิ่นว่า
ครับ สาวนุ่มแล้วค่อยมาเอาอดว่าบ่ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับขนาดควายผู้เพิ่นต้องมีเอกลักษณ์เติบอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย บ่แม่นพี่น้องพุ่นล่ะคนบ้านหนองไผ่ล้อม
ครับ
มาเบิ่งควาย
ครับ
มาเบิ่งลูกตัวนี้
พี่น้องเบิ่ง
ลูกตัวนี้คือมันจังว่าแล้ว
มันแข็งเบิ่งขาเพิ่นรู้พุ่นน่ะเห็นบ่
มันบ่ได้ล้างได้หยังเนาะ
ครับบ่ได้ล้างได้ขัดเงาอหย่างเดียวพี่น้อง
บ่ได้ขัดเงาธรรมชาติ
อยู่แต่ในคอก
นี่ ผู้ใดอยากเบิ่งสวยธรรมชาติก็มาเบิ่งคอกนี้
หล่อธรรมชาติเลยบ่แล้วบ่ปล่อยจากเทียได้น้องพี่น้องปีนึงแล้วสิปล่อยจากเทียบ่บุญ
สวยธรรมชาติหล่อธรรมชาติ ยามเขามาทับก็เขานั่น
นี่เขาซอกอยู่นี่เลย
ทับ ปล่อยเขาไปนั่น
นานเห็นบ่โอ้ได้อยู่โดดเดียวเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
อยู่โดดเดียวนั่น
เป็นพระเอกประจำฟาร์มประจำคอกเลยครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
<laughs>
เบิ่งดูพุ่น
ฮู้ขนาดว่าใครมาคุกคีเจ้าของ
ครับ
เฮ็ดตั้นอื่นพุ่น
หน้าตานี่เด่นแท้พี่น้องแต่ว่าหน้าตาก็คือพออยู่ดอกเนาะตาเนาะ เบิ่งไทยเบิ่งไลนี่
เขาว่า เนาะ
กับเบิ่งใน YouTube เบิ่งหยังก็คืออยู่ได้ล่ะ
เบิ่งมันก็เอ๊ะมันก็งาม
แต่ลูกในคอกเจ้ายังสูงเข้าหน้าคิ้วนิ้วนี่
มันรูป มันรูปหล่อคือเขาว่าเนาะ
เด่นด้านสูงครับพี่น้องลูกออกมาอยู่ในคอกแล้วแต่ลูกสาวว่าหันก็สูงเท่าเริ่มครับสร้างอุดร
เด่น น้ำอันหน้าก็งาม
ครับนี่เบื้องหน้าเพิ่นจะเป็นเขาสิ
มันนี่สูงมันบ่ทันขึ้นนอก
ครับแต่ว่าเขาสิบ่แม่นเขาใหญ่เขาแลแบบสายประกวดแม่นบ่ตามันสิเป็นเขาจังซี่เด้พี่น้องเขาเอิ้นเขาแบบซี่เด้
บ่ จาก ตายจังซี่ละ
พอเพิ่นพาเป็นจังซี่นะ
โอ้ อ๋อคันสายประกวดเขาอีไปแต่งเอาอีงามอยู่นี่
ครับ
นี่ควายบ่ได้แต่งเนาะ
นี่เขา เลี้ยงแบบในคอกเนาะบ่แม่นสายประกวดแม่นบ่
บ่แม่นสายประกวด บ่มีเวลาว่างที่มาดึงยกคอเล่นอยู่
เดิน ครับ
<laughs>
หลายอาชีพบ่ไว้เจ้าไปนอนบ่
จับหลายอาชีพหมด
ครับ
ส่วนมากก็ก๊อกแก๊กๆอยู่ในบ้านนี่ละ
ครับ
บ่มีเวลามาจับเขายกไว้นะ
ครับเราหลายอาชีพอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเชียงมือทำมาหากินเราดูพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งพุ่นน่ะ
เอาอยากถมดินก็อยู่ดี
ถมดินรถแมคโครรถเกี่ยวข้าวรถไถมีเบิดเลยครับรถอัดฟางก็มีบ่ครับนี่
ขุดสระ ร ถอัดเฟียงก็มี
พุ่นน่ะเบิ่งดูเอาครบแม่ครับบ่ให้หันใจถิ่มอีหลีปานนั้นยังมีเวลาเลี้ยงควายอยู่
บ่ได้หัดจันเห็นปีหนึ่ งบ่ต้องหันใจถิ่ม
ครับนี่ล่ะ
งานครบวงจร
ครับนี่ล่ะมันค่อยได้หลายเงินนะ
มันค่อยได้หลายมันค่อย
มันพอว่าเป็นดอกเงินเพิ่นว่า
ปวดหัวดีสนุก
ครับเพิ่นว่า ทุกข์ย้อนอยากได้เงินนี่ล่ะแม่นบ่พอสมสิพอก็พอบ่เป็นแม่นบ่
แม่นด้วย
คันพอเป็นนี่มันเซาทุกข์เด้แม่นบ่
แม่น
มันอยากได้หลายกว่าเก่าแม่พี่น้อง
ความอยาก มันอยากดูแล้ว
ความอยากได้เนาะมันอยากได้เบิดซุคนล่ะพี่น้องแต่ว่า
เว้าได้แต่การปฏิบัติมันบ่ได้
ครับ ครับเดี๋ยวแต่ไผสิมีช่องทางเนาะเรามีช่องทางเราสิปล่อยเงินถิ่มจังไดพี่น้องเราก็นำล้นแล้ว
เฮาก็บ่หา โอ้ ช่องทางใดที่มันนี่เข้ามา
ครับ นี่ล่ะ
เขาว่าเนาะพวกคนจีนเขาว่าหม้องใดเงินหลายมันนี่ไปอยู่หม้องนั้นละเงินน่ะซั่น
ครับโอ้เบิ่งดูพี่น้อง ขนาดเพิ่นบ่ได้หมุนนี่เบิ่งหลายข้างนี่พี่น้องเบิ่งเอาแต่หน้าสู่อย่างเดียวพระเอก
พระเอก
<laughs> อยากโชว์หน้าอย่างเดียว
บ่ได้ข้างเพิ่น
พี่น้องเกษตรกรท่านใดอยู่ใกล้ก็หรือว่าอยากได้ในเรานี่สายนี่พี่น้องก็ค่อย
เอา
หามาครับหามาให้เรารถ โทรมาก่อนก็ได้แต่เราอยู่ซุมื้ออยู่ดอกซ้อมเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
อยู่ซุมื้อมีแต่บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
เพราะว่าควายเราหลายเราก็ต้องมีคนเฝ้าควายอยู่นี่ล่ะ พอแต่ควายขึ้นมาเป็นแม่เซิงมาก็มาเลยเนี่ยครับ
มาเลย
1,000 บาทครับเอาจนติดผุนละ ผุนน่ะเบิ่งดูแต่ว่าลูกออกมาเป็นตัวผู้ยังมีคนจองแล้วแม่พี่น้องครับ เบอร์โทรยังก็จะฝากเบอร์โทรเพิ่นแน่ซั่น
0810676348
ครับโทรมาเด้อครับบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยราคาเกษตรกรแม่นบ่
ราคาเกษตรกรคัก
นี่เราสิเอามาคุ้มฝูงในคอกของเราได้เนี่ยพี่น้อง
ๆนี่คุ้มฝูงใน ทับหลอดกับ50 50ติดบ่ติดเสียเงิน
ครับ ครับ
ทีมหลายโอ้ยเมื่อย
แต่เพราะว่าควายเจ้าหลายเด้เบิดหลายเด้แต่ละปีแม่นบ่
ควาย ควาย ควายหลายทั้งไปทับทั้งเกษตรแน่อย่างแน่
พุ่นน่ะ ค่าผสมเบิดบ่แม่นปีละเป็นแสนพุ่นบ่ครับ
โอ้2 ปีแรกใส่บริการหมออย่างเดียวโอ้ตายมันติดใครด้วยล่ะ
ครับมันบ่ติดเลย
มัน 50% นึงบ่มาคิดเฉลี่ยเบิ่ง
ครับ มันก็ต้องไปอีกเสียเวลาเฮาอีกแม่นบ่
เสียเวลาบ่
ขึ้นรอบแรกเขาบ่ติดเนาะก็เสียเวลาอีกลูกก็สิห่างไปเรื่อยนะพี่น้อง
แม่น
เอานี่แหละครับค่อยสนใจก็ค่อยโทรมาหาเราตามนี่ละตามเบอร์โทรที่เราบอกละครับ ไปพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝาก
เอา มานี่เด้อผู้ใดอยากทับอยากนั่นน่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อนี่ครับเบิ่งเอาเบิ่งคักๆดูคุณนะ กินง่ายอยู่ง่ายแสนลูกกันบ่จ้า
แสนลูกขนาด บ่ไข่คือว่าบ่จะว่าถ้าไข่เถาะคือบ่ไข่บ่จับอ่ะ
บ่จับจากเที่ยเลย
ยามเอาเงี้ยมาให้กินธรรมดาคือบ้านๆเฮานี่ละ
ครับ หาแต่หญ้าไว้กินที่ละเนาะ คนน่ะพี่น้องเบิ่งดู
ยามทับกับเปิดคอกออกมาก็นำของรถ
ครับนี่ <laughs> โอ้นี่สองบนน่ะแปลงหญ้ามีซ้ำนี่ติครับนี่
สองคน สร้างหญ้าเปิดทั้งพุ่นก็แม่น
โอ้ พี่ ปาดควายเป็นเช้าตัวแปลงหญ้าแล้วบ่หลายเด้พี่น้องแต่ว่าเราอาจฟางไว้หลายอยู่นี่สองทับพี่น้อง
มาม่าแห้งหลายอยู่
กินเข้าไปเป็นบอกครับ
ทุนแน่ว่าเจ้าของมีมาม่าละ
ครับกินมาม่าแล้วเพิ่นว่ามันค่อยย่อยดีเพิ่นว่ามันเป็นกากใยหลาย
แม่น
ที่กับโปรตีนสดๆก็ได้หลายแล้วล่ะเนาะตาเนาะ แต่ว่าอาหารเสริมเราก็ให้แต่บักผู้อยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้ออกกำลัง
เอาทั้งนี้ให้อีก
ครับเบิ่งดูพุ่นน่ะเห็นบ่เพิ่นกำลังกินน่ะตุ้ยตุ้ยอยู่ท้ายแบบขาคอกก็แบบบ่ได้ลากนะพี่น้องครับบ่ได้เห็นท้ายบ่ได้เห็นบักไข่หำปันใดหรอกครับเอาแบบที่ละ ค่อยอยากเห็นตัวแท้ก็ค่อยจูงมาเบิ่งเอารถเนาะตาเนาะแม่นบ่
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเกินหลายรอบแล้วบ่ทันได้วางไม้จากเพียค่อยพ้อกันในโอกาสต่อไปเด้อครับ เกษตรกรกระโทรมาหาเราโลดครับบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ว่าเราบ่เอาไปเด้อครับเอาตัวแม่มาหาอย่างเดียวเนาะตาเนาะ
ครับบ่มีรถ
ครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ